สามสองหนึ่งอ่ะมาพี่โอค่ะสิบปี
ครับ
OWNDAYS
ครับ OWNDAYS Thailand ten Anniversary ครับผม
เป็นไง เออ
ก็วันนี้ก็เขาออกมาเป็นคอลเลกชันพิเศษครับ ten Anniversary ก็เป็นครบรอบ สิบ ปี ก็อันนี้ก็เป็นเนี่ยครับเป็น
เป็นแว่น
เป็นแว่นเป็นแว่น
จ้ะ
OWNDAYS ที่ออกดีไซน์ออกมาก็จะเป็นในธีมที่เป็นธาตุครับ เป็นธาตุทั้ง หก ดินน้ำลมไฟไม้แล้วก็ทอง
อ๋อ
อันที่โอใส่เนี่ยเป็นทองครับ
โอ้
ใช่ครับ
เป็นตรงกับปีเกิดเราไหมฮะ ตรงกับปีเราไหม
ตรงกับธาตุเราไหม
ไม่
ถ้าเรา
ผมจริงๆเป็นธาตุดินครับแต่ว่าอันนี้เลือกทองเพราะว่าเป็นเป็นตัวแทนแห่งความมั่งคั่งครับ
อ๋อ
แล้วก็เขาก็มีความเป็นไทยเรื่องของพระพิฆเนศเข้ามาด้วยครับ
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นเอ่อปางประธานพรครับที่โอใส่อยู่ครับผม
อืม พี่โอก็อยู่กับ OWNDAYS มาสักสองปีแล้วเนาะ
สองปีแล้วครับ ครับผม
เป็นยังไงทำไมเราถึงติดใจกับแบรนด์เขา
คือผมเองก็เป็นคนที่สวมใส่แว่นนะครับ ทั้งแว่นสายตาแล้วก็แว่นกันแดดด้วย ผมก็เอ่อใช้ OWNDAYS ตลอดเพราะว่า OWNDAYS เขามีดีไซน์ใหม่ๆตลอดครับ แล้วก็เอ่อวัสดุเขาก็ดีครับ ราคาก็ดีมากๆ ผมเลยติดใจครับ
อืม อ่าอาฝากนิดนึงแล้วกัน แล้วก็อวยพร OWNDAYS ด้วย
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครที่อยากมาดูคอลเลกชันใหม่ของ OWNDAYS นะครับ ใน OWNDAYS Thailand ten Anniversary นะครับ ก็มาที่พารากอนได้เลยครับ มีตั้งแต่วันนี้นะครับ ถึงวันที่ สิบเก้า นี้เลยครับผม
อ่าเอามาที่เรื่องของเราเนาะ
ครับ
ได้นอนบ้างหรือยังคะพี่โอแต่เมื่อคืน
นอนน้อยครับ
<laughs> ยอมรับเลย
<laughs> เมื่อคืนถึงกี่โมงพี่โอ
ครับ
เข้าเข้าเข้าไลฟ์กี่โมงตีสองปะ
ตีสองครับ
โอ้ไปตั้งแต่กี่โมงครับพี่โอ
เออผมไปประมาณ
สี่ทุ่ม
สี่ห้าทุ่มครับห้าทุ่ม
อ๋อ อันนี้คือเป็นการทำงานที่มาราธอนสุดเลยไหมตั้งแต่ทำงานมา
ก็ไม่นะครับ ผมก็จริงๆถ่ายละครถ่ายหนังมันโหดกว่านี้เยอะครับบางทีเราไม่นอนเลยอะไรเงี้ยไปถึงเช้า
อ่า
แต่ก็อันนี้ก็เป็นอะไรที่ก็อยากไปช่วยน้องด้วยครับ เพราะว่าน้องเขาไปคนเดียวอะไรเงี้ยแต่จีไปคนเดียวก็ไปช่วยน้อง
อืม
ใหม่ไหมสำหรับวงการขายของวงการค้าขายสำหรับเรา
ใหม่มากครับแล้วก็เป็นอะไรที่แบบปังมาก
เออ
เออ เมื่อคืนยอดทำลายไปเท่าไหร่คะ
โตเอาเยอะมากเหมือนกันนะเออ
โซเอาครับของน้องโซเอาเลย
เป็นไงบ้างกับพี่จันจีเขาดีใจแค่ไหนด้วย
ก็ดีใจนะครับ แล้วก็ก็ต้องกลับไปเคลียร์ทุกอย่างให้สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ตรงนั้นเนาะมันก็ต้องไปทำอะไรอีกเยอะเลยต้อง packing ต้องไปส่งอะไรเงี้ยครับ
อ่าเออ ส่งของให้ลูกค้าอีก แล้วแล้วจิเขามีทีมแพ็คหรืออะไรไหมอ๋อ
มีครับมีครับ
เมื่อคืนพอเราเราเข้าไปในไลฟ์แล้วมันเป็นยังไงบ้างคะปฏิกิริยาคนดูหรืออะไรต่าง
โอ้ก็น่ารักมากครับบางคนแบบรอโอถึงตีสองบางคนเมื่อไหร่พี่โอจะมารออยู่อะไรเงี้ยเออก็น่ารักมากๆขอบคุณมากเลยครับที่แบบมา
ๆอืม เออ
support กันแล้วก็มาให้กำลังใจกันขนาดมันดึกมากๆ
อันนี้คือถ้าไม่ไม่ใช่แบรนด์จิเองโอจะไปช่วยไหมคะเนี่ย
ได้ข่าว
เอออาจจะยากครับแต่อันนี้คือเป็นแบรนด์เขาเลยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ตั้งใจมากๆเขาก็แบบขายอยู่ตลอดอะไรเงี้ยผมก็เห็นเขาทำงานเยอะอะไรเงี้ยเขาก็เออมีโอกาสไปช่วยก็เลยอยากไปช่วยครับ
เออ
หลายคนไม่นึกว่าโอจะ support จีขนาด
คือเราเคลียร์คิวไปเลยป่ะคะ
อืม
support อยู่ครับผม
เออ
เออ
support ครับ
คือ
มีค่าตอบแทนอะไรไหม
อันนี้เป็นครั้งแรกไหมที่พี่พี่โอมาเข้าไลฟ์มาช่วยขายแบบจริงจังให้น้อง
ออกมาทำ
ใช่ครับครั้งแรกครับ
อืม
คือรอบนี้คือเราเคลียร์คิวเลยป่ะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้มาแต่ในออนไลน์ใช่ไหม
อืม
อืม
ใช่ครับ
เออ
ใช่ครับก็ก็ว่างพอดีครับ เสร็จงานพอดีก็เลยไปครับ
อืม
ค่าตัวอะไรได้ไหมพี่โอตอบแทน
ได้มีอะไรตอบแทนไหมฮะเออ
มีไหมมีค่าคอมไหมว่าเออขายได้กี่ชิ้นกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย
ค่าคอมว่าขายได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
มีจันจีเลี้ยงน้ำแค่นั้นเอง
โอ้
โอ้คุ้มแล้วเยอะแล้วเออ
น้ำอะไร
ครับเป็นน้ำเปล่าฮะ
โอ้เอ็นดู
โอ้ แล้วเป็นน้ำเปล่าบ้านเจนนี่ด้วยประเด็น
ใช่ครับเขาให้มา
เออ
ครับ
แล้วอันนี้ถือว่าเมื่อคืนทำทำยอดได้เยอะถึงขั้นแบบสูงสุดของน้องเลยมันตั้งแต่น้องขายมาพี่โอ
ก็ถือว่าแบบโซเอาครับ ก็ดีใจกับเขาด้วย
อืม
ยังไม่มียกเลิกออเดอร์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ยังไม่ทราบนะครับ
เอออันนี้ก็คือปืนระบบหลังบ้าน
แต่ก็อย่าลืมไปอุดหนุนของโอ้ด้วยนะครับพอดีโอ้มีของเนี่ยฮะ
เออ ขายอะไร
ขายอะไรอ่ะ
เออผมเป็นแบบเป็นของเล่นนะฮะเป็นเป็นแบบพวงกุญแจเคยเห็นไหมฮะ
อ่ะ
อ่าอ่า
เออ
พวงกุญแจที่เขาห้อยอย่างเงี้ยฮะเอาของผมเป็นทำกับโอ้เลยแล้วก็ทำออกมาเป็นแบบเป็นพี่โชน
ค่ะ เออ ค่ะ
เออ
เป็นพวงกุญแจพี่โชนฮะทำกับ
เหรอ
My Friend Rabbit X กันกับ
จริงปะเนี่ย
มาริโอ้เมาเร่อ
ขายที่ไหนอ่ะพี่โอ
เออ
ขายที่ Pop Up Store ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวครับหรือว่าทางออนไลน์ได้เลยของของ
เออ
เออ
My Friend Rabbit
จะมีไลฟ์ขายไหม
อ๋อ
ไลฟ์อาจจะไม่มีแต่ว่ามีเปิดที่ Pop Up Store แน่นอน
อ่า
สิ้นเดือนนี้ครับ
อ๋อ
ผลิตผลิตกี่ชิ้นนะคะ
เจอกัน ผลิตเป็นหลายชิ้นอยู่ครับแต่ว่าก็มี limit มี limited อยู่ครับ
เออ
สามหมื่นกว่าชิ้น
โอ้
limited สามหมื่น
เขาล้อเล่นครับสามพันประมาณครับผม
ไม่น่าเรียก limited
Pre-order ไปหรือยัง มีคน pre-order อะไรบ้างหรือยัง
อ๋อยังครับคือเราก็จะเปิดขายเอ่อตอนนี้ขายในออนไลน์นะครับแล้วก็ไปขายที่
อืม
Pop Up Store ด้วยครับ
อืม
My Friend Rabbit X Mario Mauler ครับฝากไว้ด้วยครับผม
ลองไปเป็นอืม
มันน่ารักมากนะครับเป็นเป็นตัวตุ๊กตาที่ผมออกแบบเองแล้วก็ X กับ
อ่า
My Friend Rabbit ครับ
เออก็ character เราเลย
เป็น character พี่โชนเหรอ
character โปรด
เป็น character พี่โชนด้วยครับแล้วก็เป็น character ที่โอชอบเป็นเป็นเป็นหนูเป็นอะไรเงี้ย
แล้วมีน้องน้ำไหมไม่มีเลยเหรอคะมีแต่พี่โชน
น้องน้ำเดี๋ยวอาจจะออกมาทีหลัง
อ่า
ตอนนี้เอาพี่โชนไปก่อนนะ
ถ้ายอดดีก็อาจจะมีเป็นคู่ออกมากัน
แต่พี่โชนไม่ได้มาคนเดียวถือมะม่วงมาด้วย
โอ้
อ๋อ
ใช่ครับ
ถือทำไมฮะ
เอาในเรื่องถือมะม่วงไงถามน้ำว่ามะม่วงไหม
อ๋อ เออโอ้แต่มันผ่านมายี่สิบสามสิบปีมันจำไม่ได้
อันนี้ก็ แต่มะม่วงยังอยู่
ยังอยู่
แล้วก็ยังไม่สุกด้วย
อ่ายังเป็นอย่างนั้น
ใช่ ใช่ครับ
พันธุ์อะไรครับมะม่วง
เอาเขียวเสวย
เขียวเสวยด้วย
เออถามลึกจังเลย <laughs> ไม่เป็นตุ๊กตาจ้ะ
<laughs> อ่าโอเคพี่โอพอได้ลองเป็นพ่อค้าออนไลน์ติดใจบ้างไหมแบบเอ้ยเออก็ขายได้มันแบบอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ผมชอบอยู่แล้วครับผมชอบแบบว่าการขายของอยู่แล้วเราครับผมผมลูกแม่ค้าแม่ผมขายของ
อืม อ๋อเหรอเอาแต่เมื่อก่อนเราเคยขายสารทรงสารส้มด้วยอะไรด้วยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีโอกาสมีโอกาสจะทำเองของตัวเองไหมพี่โอไลฟ์
ก็มีนะครับก็ก็มี ก็แต่ตอนนี้ยังยังยังไม่มีครับตอนนี้ไปไป support My Friend Rabbit ก่อน
อ่
นี่
ใช่
า
นี่ถามถึงบรรยากาศก่อนไปไลฟ์หน่อยสิหลายคนบอกว่าเอ้ยกว่าจะได้ไลฟ์คิวดึกนู่นนี่นั่นสำหรับเราไปเจอหน้างานเป็นยังไงบ้างสำหรับบรรยากาศตรงนั้น
อืม
อ๋อของของโอก็ดีเลยครับของโอแบบทุกอย่างราบรื่นเขาก็เคลียร์คิวให้อย่างดีเลยครับน้องน่ารักมาก
เออเหมือน เห็นเขาบอกมีการจัดระบบที่ดีขึ้นตรงนั้นเรามียังไงบ้างฮะตอนที่ไปถึง
ถ้าสำหรับตัวโอโอโอแบบสบายมากครับก็คือเขาน้องดูแลอย่างดีแล้วก็แบบเออ ก็คือ ไอการรอผมว่ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วมันก็อาจจะอะไรเกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยอืม
อืม เออหมู่บ้านนี้เขาอยู่แล้วรวยกะจะไปอยู่หมู่บ้านเขาบ้างไหมครับร้อยล้าน
โอ้โหจะไกลบ้านผมไปสิบ้านผมอยู่แถวนี้
อ๋อเหรอ
ครับ
เออ
อย่างการวางแผนระบบการไลฟ์ของเขาเป็นยังไงบ้างพี่โอ
มันเป็นระบบไหม
อืม
มันเป็นแบบ
โอ้เป็นระบบมากครับอืมก็ชื่นชมทีมเขาครับ
จะมีรอบหน้าไปอีกไหมคะ
อืม
ถ้ามีโอกาสครับก็ถ้าเขาชวนก็จะไป
เราของตัวเองไป
อืม
เราอยากเอาของตัวเองไปขาย
อยากอยู่ครับ
อืมเนี่ย My Friend Rabbit อะแป๊บเดียวโซเอาได้เลยนะ
แต่คือถ้าง่ายๆก็ไปที่เซ็นทรัลลาดพร้าวโอก็อยู่ตรงนั้นนะ
อ๋อ เออ
My Friend Rabbit อ่ะ
เอาเราจะไปไปยืนขายเองเหรอ
ฮะ
จะไปยืนขายเองเหรอ
ไปยืนขายเองแต่มีอีกเรื่องที่อยากฝากไว้
โอ้ เออฝากไว้ฝากไว้เลยเอาคืนเมื่อ
เรื่อง
โอลันลา
ไหร่ เออ
เออ
เทปหน้า
อี พีใหม่
โอ้ยยังมีเหรอรายการนี้
เปอาไอ้มีสิพี่
มี อี พีใหม่มาแล้ว
โอ้ล่าสุดเพิ่งสัมภาษณ์พี่พี่เล็กฮิวโก้
เออ
โอ้โห
นี่ใหม่ล่าสุดนี้จะออกอาทิตย์หน้านี้
เป็นอะไร
เป้อารักษ์ท็อปทศพล โอ้
อุ้ย
ใครอีก
ย
ไม่เคยรู้เลยโปรโมทหนังเสือ
โอ้ย
หนังเสือแน่นอน
แน่
โอ้โหรู้เลย ใช่ครับ ก็อยากให้ไปดูเพราะว่าอันนี้เป็นเป็นเทปที่แบบ exclusive มากๆ แล้วผมแบบพา เสาร์นี้เลยเสาร์นี้
ๆได้ เออ
มีคนกระซิบมาเสาร์นี้เลยแล้วก็คือ
เออ
น่ารักมากๆ เพราะว่าเป็นการเดินทางกันไปด้วยกันสามคน แล้วก็เออไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับแบบลูกผู้ชายขี่ม้า แล้วมีเซอร์ไพรส์ด้วย
อ๋อ
มีเซอร์ไพรส์แบบหนักๆเลย
ก้อยอรัชพรสไปท็อปเหรอ
ไม่ใช่ เออ
เออ
เออเออเอออึ้งอ่ะเออไม่ได้
ไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
เอ้ย
เออ
พี่โอย้อนถามช่วงที่ไลฟ์มันก็มีเราโดนคำถามช็อตว่าเจนนี่ถามเราว่าได้กับจันจีหรือยัง
คำว่าอะไรนะครับ
ถามจันจีถามจัน
ถามจัน
ถามจัน
จัน
จี
จีว่าได้กับโอหรือยัง
จิเจอเจนนี่ถามแบบสิบแปดบวกมาก
อ๋อได้กันหรือยังอะไร อ๋อคำถาม
อ๋อ
เออเขาถามอึ้งๆอยู่
คำถาม
ผมไม่ได้ยิน
เออ
เออ ไม่ได้ยินมันอาจจะวุ่นวายครับตอนนั้น
เออ
แต่เราก็โดนจอแจจอแจด้วยอะไร
ก็ไม่เป็นไรครับชิลครับ
เออมองปรากฏการณ์ตรงนี้ยังไงบ้างพี่โอที่จู่ๆมันกลายแบบโอ้โหสร้างเป็นสถิติโลกคนมาดูไลฟ์เยอะ การทำยอดขายอะไรต่างๆอะไรเงี้ย
เจ๋งมากครับ ก็รู้สึกแบบว่าชื่นชมแล้วก็เออแบบประทับใจครับ รู้สึกว่าน้องแบบเก่งมากๆ ก็ก็ขอชื่นชมน้องๆมากๆเลยทั้งทีมเลยครับ
อืม
แล้วก็น้องเจนนี่ด้วยครับ
อืมพี่โอไม่ลองไลฟ์บ้างล่ะก็ตั้งทั้งวันทั้งคืนลองดูยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไม่ว่างเพราะตอนนี้โปรโมทแต่หนังเรื่องเสืออย่างเดียวเลยฮะ
อ่า
แล้วก็จะเข้าโรงอยู่แล้วด้วย
อาทิตย์
เออ
โอ้ยทำยังไงล่ะเนี่ย
หน้านี่ อาทิตย์หน้าปะ
เออ
อาทิตย์หน้าละฮะยี่สิบสาม
อาทิตย์หน้า เออ
เออ
ยี่สิบสาม ตุลานี้ทุกโรงภาพยนตร์
โอ้ โอ้ได้ขายของเยอะเหมือนกันเนอะวันนี้เนาะ
วันนี้ขายลืม ครับผม
<laughs> หนังเสือเป็นยังไงฮะตอนนี้
เอาอีกไหมฮะ
หนังหนังเสือ
มองกลางหน่อย
อ๋อไม่
เออ
พี่โชบอก
มองพวกพี่เลย หนังเสือนะครับ มัน exclusive มากๆ เพราะปกติเนี่ยเขามันอยู่ในจักรวาลขุนพันธ์นะฮะ แต่อันเนี้ยคือเป็นเสือเสือเนี่ย
อืม
เขาบอกว่าเสือได้อยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ แต่อันเนี้ยคือเสือเนี่ยถูกจ้างไปในงานเดียวกัน
ค่ะ
เออ
อ่า
แล้วก็ต้องมาเจอกันอะไรเงี้ยครับ มันมัน exclusive มากๆ
เออ
แล้วมี มีเสือฝ้ายพี่เวียมาด้วย
เออนี่
มาใหม่เลยในจักรวาลนี้
อ่าต้องไปดู
ครับผมพี่ท็อปด้วย
เออ
พี่ท็อปทศพลเอ่อน้องหลิน
อืมมัชนด
หลินมัชนด
พี่โตโน่
พี่โตโน่
เออ
อ่า
พี่เป้
นี่
มาริโอ
นั่น
คือพลาดไม่ได้ครับอยากให้ไปดูจริงๆ แล้วก็ทีมงานทุกคนตั้งใจมากๆ เป็นหนังที่ คุ้มทุกบาททุกสตางค์อะครับ ไปดูเถอะครับ
เออ <laughs> ถ่ายมาเหนื่อย
ในหนังก็ลุคนี้นี่
ฮะ
ในหนังก็ลุคนี้นี่
คล้ายๆฮะ
คล้ายๆ
ใช่ครับ ในหนังแบบจะเปลี่ยนเสื้อผ้าตลอดเพราะว่าเสือมเหสวนเขาแฟชั่น
เออ
เออ
อ่าปีนี้พี่โอพี่โองานนอกจากอีเวนต์นอกจากหนังแล้วมีอะไรอีกไหมฮะ
เอ่อตอนนี้เหรอครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น YouTube ครับ แล้วก็การแบบอืมส่วนใหญ่เป็น YouTube มากกว่า
เออ
แล้วก็จะมีโปรเจกต์ที่ผมไป
ไปเอ็ก
ไปเอเออใช่ครับไป X กับ
อืม
กับของต่างๆ หรือว่าศิลปินต่างๆอะไรเงี้ยครับ
เพราะหลังๆเรามาสายศิลปินเหมือนกันเนอะพวกผลิตพวกงาน
ใช่ครับ
art งานอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ครับพี่
ทำไมครับเพราะอะไรเราเรามีความศิลปินในตัวหรือไงพี่โอ
เรามันก็ศิลปินไม่ใช่อะครับ คือเราเราเราชื่นชอบพวกผลงานศิลปะ
เออ
แล้วเราก็ดันมีพี่ๆเพื่อนๆที่เป็นศิลปินหลายคน เราก็เลยอยากจะร่วมโปรเจกต์กับเขาแล้วเราก็มีความคิดแบบเราอยากทำแบบนี้ เราก็เป็นคนที่สะสม art toy อยู่แล้ว เราก็เลยอยากทำ
อ่า
art toy ออกมาด้วยครับ ที่เป็นแบบเป็นสไตล์ของเราครับผม
อ่าอ่ะโอเคขอบคุณค่ะพี่โอขอบคุณค่ะได้ขายครบเนาะ
ขอบคุณนะครับ